เริ่มการแข่งขันครับ เปิดเกมก่อนครับแสงชัยคังเศษ X1 รถยนต์ ยังคงตัวผู้เล่นครับใน7ตัวผู้เล่นครับ ปามินเนต สุเมธ ดึงบอลได้ครึ่งคนก่อนแล้วตะวันซ้ายของจานยอดมา เปิดเกมมายัง ครองบอลได้อยู่ครับ เรียกเหงื่อเรียกคลายกล้ามเนื้ออยู่ครับ ตอนนี้ขึ้นมาครับ โอเค บอลกันมาหมายเลข15 35เปิดบอลออกซ้ายมาถึงเจ้าเต่าอินดี้พี่บอลขวามาสเมธหมายเลข9แล้วดูจังหวะนี้ลองสับขวาไปไหม ยังมีโอกาสได้ ทักทายก่อนครับ สับขวาไปของเจ้าสุเมธ เกมสนามนะครับเป็นการของบอลกันมาสนามแดงข้ามา ตอนนี้มาจะลูกฟรีคิกครับผู้รักษาประตู เปิดมุมโค้งเข้าไปยังสกัดบอลได้อยู่เอาแล้วบอลสวนกลับมาครับแม่ จังหวะนี้จำปา ฟังบอลออกขวามาสเมธ ลองสับขวาเองครับแม่ บอกพุ่งหน้ายังไม่มีใครครับ เก็บเล่นมาครับ ของบอลอยู่ครับสุเมธ เป็นของบอลกลับขึ้นมาได้โอ้โหจังหวะแล้วจะไปครับมา ยืนเดี่ยวๆรอเลยครับ โอ้โหผู้รักษาประตูเมื่อสักครู่นี้ เป็นบอลเล่นครับตั้งเล่นกันใหม่ครับPongKet Academy ผู้บอลขวาไปผู้รักษาประตูดูจังหวะนี้ ยังเปิดริมเส้นขวามา หนึ่งเกมของบอลอยู่ครับส่วนแดนกลางเปิดมาแล้ว55พุทธพล ลองสับขวาไปครับจะปา ยังอยู่ในอุ้มมือเธอครับวางบอลยาวแล้วติดสกัดมาจังหวะนี้ปงเกตลองสับขวาไป ยังได้มีโอกาสลองสับไกลอยู่ครับสำหรับปงเกต
แต่เสียงด่าเขา ต้องนั่งไกลๆ เพื่อน เราจะไม่ให้เพื่อนแล้วนะ
เป็นจังหวะง่ายๆครับ อาจารย์ยอด บอลซ้ายไปอาจารย์ ทางบอลมาสดในการเก็บบอลได้อยู่ครับ ที บอลซ้ายมาโยกมาถึงฝั่งเจ้าเต่าหมายเลข25ของสังกัดเกษตรเอสนยนต์ทิมบอลมาหรือว่าแดงกลางลองสขวาไปครับแล้วสายมายังมีโอกาสได้ประคองบอลกลับคืนมาเปิดบอลยาวครับฟาดไป หมายเลข35เคลียร์บอลอยู่กับสุชาติเปิดบอลทางซ้ายมายิงกระไผ่ ดูจังหวะให้บอลซ้ายมา
ซื้อน้ำอะไรมากิน
ยังอยู่ในช่วงครึ่งแรกอยู่ครับ
เองบ่นบอกว่าไม่อยากซื้อมาให้กิน
สกอร์ยังไม่เดิน
น้ำอะไรอ่ะนมสดเหรอ
ในบอลสั้นมาโยกบอลเข้ามาบอลสมาโดนสกัดออกมาสเมธ
ขาด
เป็นฝ่ายทุ่มมาครับหมายเลข11 พุทธพล
ได้เห็นไหม ซื้อมาก็โดนแม่แย่งกินเห็นไหม
ที่บอลมาสำหรับ40ปงเกตดูจังหวะนี้ทีมสั้นกลางมา35ดึงบอลกลับมาประคองบอลและบอลระยะสั้นที่บอลมาสกัดกลางพี่บอลขวาบอลสลับมาได้แปดทีมงานโปงเกตคาเดมี่
เล่นบอลสั้นกันไหน
เปิดขวาไปครับแหมไม่รู้กัน
ไปไหน
เราอยู่ด้วยกันได้
ไปไหน
เราเป็นตัวเชื้อโรคเหมือนกัน
เป็นจังหวะได้ทุ่มมาครับ
อะไรยังมาไอใส่หน้าพี่อยู่เลย
ชอบ
โอ้โหโอ้โห
ทุ่มสั้นมาครับนาที ออกขวามาหมายเลข15เจ้าเต๋า
กูนี่จะไปเรียนได้ไหมเนี่ยอยู่เพราะมันสองคน
ยังเป็นฝ่ายของบอลอยู่ครับเสือสกัดเสียเส้นรถยนต์
เฮ้ยดูด้วยดิเสือ
มีฟุตมาเจ้าเต๋าดูทีมขวาไปแล้วบอลยังไม่ถึงสุเมธโดนจังหวะโต้กลับของมาสำหรับโปงเกตยังดึงบอลรอเพื่อนมาจังหวะนี้บอลทีมกลางมาสำหรับแดนกลางมาเลข15ทีมงานโปงเกตเดมี่ ยังส่งบอลเข้ามาแล้วครับผู้รักษาประตูเดินถึงขึ้นมาซ้าย ดึงบอลกลับมาได้เอง ยังเซตตั้งเล่นบอลครับหมายเลข11จิตชน เปิดช่องกลางเอาโดนสกัดมาเจ้าเต่าอินดี้แล้วจังหวะปั่นขวาไปโอ้ย โอ้จังหวะนั้นตัดบอลสวนเข้ามาครับเจ้าเต่าอินดี้อ่ะโอ้โหมันได้ที่บ้านของทีมงานแสนชัยเอ็กซ์เดยน โอ้โหจังหวะสวนกลางก็ไป บอลเขาก่อมาแต่ห่างจากเสาประตูครับ เป็นโอกาสได้จังหวะตั้งเล่นขึ้นมา โอ้เมื่อสักครู่นี้ครับ ทักทายกันชั้นชิดใน แดนด้านหน้าประตูของปงเกตอะคาเดมี่ เป็นตัวทุ่มไกลครับ อ้าวปัจจังหวะพลาดมาตัวทีแล้วจังหวะนี้ได้สวนกลับมาหมายเลข70มองช่องขวาและโอกาสที่มันจะมาโดนเบียดไป35 35บวกกันไป70มาแล้วจังหวะนี้สุชาติที่บอลซ้ายมาแหม่ให้พยาวไว้ครับสุเมธ
นะ เจ็บรับบอลอ่ะ
เล่นบอลสั้นมาครับโอเค
เจ็บรับบอลอ่ะโคตรโหดอ่ะ
บอลชิงออกซ้ายมา ดึงจังหวะพาบอลเล่นเองแล้วจังหวะแดนกลางสวนกลับมาครับแล้วมาขวาเรียบร้อย สกอร์เดินครับแสงชัยการเกษตรเอ็กซ์เนรถยนต์ แหมจังหวะกะว่าเปิดไปครับแหมนาที
อย่าบอกล้มไม่ไหวแล้ว จับไม่ไหว
สับไปครับผู้สนามครับสกอร์เดินครับในช่วงของครึ่งเวลาแรกครับ เวลายังเหลือสกอร์ยังมีครับ ลองสับขวาเองครับใหม่หมายเลข40เป็นบอลสั้นครับจะปา ถึงมากมาครับเจ้าหน้าที่ผู้ทำประตูนำก่อนครับ แสงชัยการเกษตรเอ็กซ์รถยนต์ ดึงขวามาอาจารย์ยอด ดูจังหวะนี้บอลซ้าย เราดูจังหวะนี้เปิดบอลซ้ายไปกับสุเมธ มีจังหวะจะลองทิมมาแล้วเจ้าเต่าเปิดบอลมาสลับแดนกลางจะลองสับขวาเองแล้วดูยัดสับขวาไปแล้วใช่โอ้โหชนคาน บอลยังอยู่ในแดนของฝั่งโปงเกตระยะบอลสูงขึ้นมาดึงบอลกลับมาได้เองครับนภัย แล้วตัดบอลออกไปครับโป่งเกตอะคาเดมี่โดนสวนกลับมาหมายเลข15ไม่ช่วยได้ทุ่มครับโป่งเกตอะคาเดมี่
เดี๋ยวเขาสวนกลับมาก็กลับมาไม่ทันอีกอ่ะ
สวนกลับมาครับสันเวชเป็นบอลสั้นไปเก็บบอลขวามาแล้วชิปบอลยอยี่ตามเก็บบอลได้อยู่ครับสำหรับเจ้าจีน้อยโป่งเกตโดนสวนกลับมาอาจารย์ยอดแล้วจังหวะนี้ริมเส้นยังโดนสวนกลับมามีจังหวะหมายเลข40ตัวนี้ลองเสาขวาไปแม่โดนชาติเข้ามาเจ้าทียังดึงบอลกลับมาเลขนี้อยู่กับชาติเคียว
ต้องให้ขึ้นต้องให้ขึ้น
เป็นบอลระยะสั้นมาครับโป่งเกตมีจังหวะได้ทุ่ม สั้นมาซ้ายให้สำหรับเพื่อนลงมาแล้วเราสับซ้ายไปบอลปั่นแล้วยังเคลียร์บอลได้อยู่อาจารย์ยอด ถึงตัวเก็บบอลขวาครับ
เอ้า
เล่นลงเล่นลง เล่นบอลสมัยครับโอเคเอ้ามีจังหวะแหม่ จังหวะพลาดไปแต่ยังดึงบอลบังบอลได้อยู่ครับทันทีเชฟบอลซ้ายมาสุชาติและที่บอลมาทอดจะไปดูจังหวะทิมบอลมาแล้วยังดีดบอลกลับมาได้อาจารย์ยอดถึงโดนสวนกลับมาเจ้าเต่าอีดี้แพ็กบอลหลังสวนก็มาขึ้นมาทำไมได้ยี่ห้าที่มางานใส่ใจซ้ายมาแล้วจังหวะเจ้าไปแล้วโอ้โห เล่นบอลมาเล่นระยะใกล้ๆครับ
มันจะโดนบอลแล้ว
แต่ผู้รักษาตู้ออกมาตัดบอลไว้ได้ก่อนครับ เดินเกมไวครับโป่งเกตทิมบอลกลาง เคลียร์บอลกลับมา40จังหวะจะจับบอลครับเป็นจังหวะได้ทุ่มขึ้นมาครับอาจารย์ยอด เต่าอีดี้ดูเจ้าต่อมาลากเส้นไปหน้าประตูแล้วมาตะเกือบโอ้โห มาเดินจังหวะเข้าฮอตพอดีครับ จังหวะได้ลูกเตะมุมครับ แสงชัยการเกษตร โดยเจ้าเต่าอะ จะเปิดบอลยาวไปแล้วจังหวะโค้งไปซ้ายนาทีโอ้ โหวันนี้หล่อเลยครับนาที ประเดิมประตูแรกแล้วโอ้วันนี้จังหวะเก็บบอลดีได้ดีครับ เล่นบอลสั้นเอาขวาไปครับ ทางเล่นมา ถูจังหวะเพื่อนที่บอลขวามายังเคลียร์บอลได้อยู่มาได้ซีและโดนโต้กลับมาเจ้าหน้าที่ดึงบอลออกมา บอลของเจ้าไผ่เล่นบอลสั้นมาสุชาติดีดบอลมาเจ้าไผ่ยังดึงบอลกลับมาได้เองสยันฟ้าไม่มีจังหวะต้องเคลียร์บอลไว้ก่อนครับสำหรับโปงกิคาเดมี่ เป็นสุชัยปัจจุบันได้ทุ่มกลับคืนมาครับ
ใส่ดูว่า อันนี้นิสัยไม่ดีแต่ใส่ใจกู
จอเลือด ทุ่มบอลยาวมาครับแล้วจังหวะนี้สุเมธ
ทักหากูตลอด
ลงมาช่วยดึงบอลเล่นกลางเองแล้วลองสับซ้ายมาให้ ยังอยู่ ลูกจังหวะได้ลูกจังหวะตั้งเล่นขึ้นมาครับสำหรับวงเกคาเดมี่ เข้าสู่ช่วงท้ายเกมสำหรับครึ่งแรกครับ
เดี๋ยว
ก็ยังนำอยู่ครับสำหรับแสงชัยการเกษตรเอ็กซ์รถยนต์โดยเจ้าหน้าที่ ทองสุขวด เป็นมาสั้นมาครับจ่ายมาจำปาเคปา
เดี๋ยวพอเขาเรียกลูกกูยืนหลังรออะเอาบอล เด็กผมปล่อยแล้วไอ้เหี้ยได้ลูกกู
เซนเตอร์หลังมาครับเซนเตอร์35สุชาติ ลงมาตั้งบอลได้เองครับสุเมธ ดูจังหวะคลองบอลครับ
แต่กูอยากไปเป็นเก็บบอลที่สโมสรใช่ไหม
ดึงผู้เล่นครับ
แบบพวกของแมนยู
ครอบบอลนะครับช่วงนี้แสงชัย
เมื่อกี้มันเก็บให้เขาลูกหนึ่ง ตังค์เท่าไหร่วะไอ้เหี้ยไปเยอะ
พิมาจังหวะในส่งกลับมาเต่าโดนปิดมาเป็นแซนด์วิชแล้วบอลจังหวะจะพาบอลไปแล้วทุกคนรู้เปรียบดูจังหวะนี้จะลองสับไว้เองหรือซ้ายพลิกบอลมาแล้วมาเจ้าไผ่ โอ้โหเนี่ยมา จับจังหวะยักที่หนึ่งแล้วเจ้าไผ่ครับแล้วโดนสวนกลับจังหวะได้เอาบอลกลับขึ้นมาแล้วโอ้ยเป็นจังหวะฟาวครับ ไม่เป็นไรครับ
มันเล่นอะไร
ก็โพยไป
อ๋อคนนี้ที่ยิ้มให้ ใช่ไหม คนนี้ที่ยิ้มให้ตอนเราเดินผ่านไปข้างหน้า เฮ้ยคนนี้ เบอร์30เนี่ย เบอร์30
เฮ้ยมาแล้ว
ที่บอลยาวครับผมเก็บบอลมาได้ครับสุดยอดตัวไป
โอ้เหมือนเห็นรถเสียเลย รถเสียมาทำอะไร
จบในทุ่มมาครับ
ฮะนโม
ผมจีนอะคาเดมี่
รถเสีย ตรงเลยวัดซับเอยวัดอะไรวะวัดถ้ำ
โอ้โหแล้วดูครับบอลแทงกลางมาและดีดบอลย้อนกลับคืนมาสำหรับเซเว่ยังเคลียร์บอลได้อยู่สำหรับมาในสปีดทีมงานของโปรเกตอะคาเดมี่ดูชิปยาวผ่านมาสำหรับมาได้8ยังดึงบอลกลับมาสำหรับสุเมธ โอเคบอลออกซ้ายไปครับสำหรับสุเมธ
เลี้ยวเข้าไปทางกันเนี่ย
ตรงโค้งอ่ะ
ตามพวกพี่สาวมาหรือเปล่า
ดูบอลสั้นครับโอเค
ตอนแรก นั่งรถมา รถลุงบัตรตัววะ
ดูจังหวะนี้ทุ่มบอลกลางมายังเก็บบอลอยู่ครับสัก
พอไปใกล้ๆ
40เดินบอลเส้นขวาไปแล้วส่งขวาไปเล่นสกัดอยู่ที่ไผ่ ยังบังบอลแล้วส่งหลังมาสุชาติ ยังลงมาตัดบอลเล่นครับจำปา
ใจเย็นๆใจเย็น
ไปอยู่ที่เปิดบอลครับเส้นขวามา จานยอดบอลให้เต๋า
ระวัง
เต๋าพี่บอลกลับมาเล่นเองแล้วดูจังหวะบอลทางนั้นประตูหล่อจังหวะนี้โอ้ย ว้าย ของบอลสกัดบอลตะคุบได้สำหรับผู้รักษาประตูครับ แต่บอลสั้นครับบอลขวาไป ชิปบอลกลางแล้วบอลติดสกัดมาอ้าวอยู่ในแดนต้องเคลียร์บอลครับและโดนสวนกลับมาจานยอดดูจังหวะนี้ดีบอลมาและดูจัสุเมยังโยโฮ มาที่สวนมาครับดูจังหวะเพื่อนจะปล่อยบอลออกมา พลิกบอลกลางมาสลัดแดนกลางเคลียร์บอลได้อยู่สวัสดิ์บาลได้40ดึงบอลกลับมาล้วงเองครับ ดีบอลย้อนมา สวนกลับมาแล้วดูจังหวะนี้บอลออกซ้ายมา45ดูโอ้โหลงสับอะไรเองดู
ยันซ้ายยันขวา ไอตีเนาะเฝ้าก็เฝ้าจริงๆไม่หยอกกัน
เขาบอลเดินเกมครับแต่เซ็กเกษตร สุเมธ ดึงบอลมาส่งมาเฮปา เก็บบอลจะสั้นอยู่ครับยังประคองบอลอยู่ครับแสงเกษตรอิสระรถยนต์ ช่วงท้ายเกมแล้ว ทุ่มบอลสั้นครับให้ผู้รักษาประตูเปิดบอลยาวซ้ายมาแดนกลางยังเก็บบอลได้อยู่สุดาบาลได้เปิดทีมงานของแสงชัยกันเกษตรเลยนาทีปีบอลมาจานยอดแล้วลงสับขวาเองบอลโด่งครับโอ้โห ซึ่งไม่หมดเวลาสำหรับครึ่งแรกครับสกอร์ยังนำอยู่ครับแสงชัยเกษตรเอ็กซ์เนรถยนต์